รู้สึกไงบ้างเออ
ติดหนึ่งอันนี้อันดับ
คือลำดับที่หนึ่งเลยอ่ะเออ
หนึ่งเลยเหรอไม่รู้อ่ะ
ตี๋ฮะ
เออ
ก็ไม่เข้าใจครับเพราะว่าเราออกกันลูกครึ่งฝรั่งไม่แต่ก็ดีใจมากฮะ ก็คิดว่าน่าเป็นผลจากละครที่เพิ่ง on air ไปด้วยคนเลยแบบติดตามเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็ดีใจครับขอบคุณทุกๆแรงสนับสนุนขอบคุณทุกๆแรงเชียร์ครับนานๆที่จะติดโพลอะไรอย่างนี้ก็ ขอบคุณมากครับผม
ภูมิใจในความตี๋ของตัวเองไหมคะ
ภูมิใจครับมีหลายคนบอกให้ไปทำตา เราบอกไม่ไป ใช่นี่ก็โตไม่พอเหรอ เพราะว่าจริงๆแล้วเคยถามคนตาตี่ไหมว่า คือคนตาโตอาจจะไม่เข้าใจนะเพราะว่าคนตาโตชอบถามว่าเอ้ยตาตี่เนี่ยมองเห็นโลกเท่ากันหรือเปล่าจริงมันเท่ากันอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์เลยเพราะว่าถึงแม้จะตาตี่ตาโตเนี่ยมองโลกเห็นโลกเท่ากัน
ไม่ได้มองโลกแคบกว่าคนอื่นเนาะ
ใช่เรามองโลกกว้างเท่ากัน ดีใจครับผมขอบคุณมากครับ
เออเหมือนมีคู่แข่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าเราก็แบบนำคะแนนสูงมาอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะด้วยกระแสละครตอนที่ สำรวจโพลพอดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็
หนึ่งในนั้นมีโตโน่ด้วยนะที่คู่แข่งฟาดฟันกับเรา
ครับผมพี่โตโน่เมื่อกี้เพิ่งเจอเองครับ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องแข่งขันอะไรฮะก็ดีใจกับทุกๆคนแล้วกันที่เวลาทำงานออกมามีหน้ามีตาทางสื่อเวลาออกทีวีเวลาละคร on air แล้วแบบคนชอบดูคนติดตามก็ดีใจกับทุกๆท่านด้วย จบ
บ้าน
<laughs>
เรื่องบ้านตอนนี้ยังไงถึงไหนแล้วบ้าง
บ้านตอนนี้ถึงไหนแล้วก็ ตัวบ้าน น่าจะ 50% แล้วครับ ก็ช่างที่สร้างเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะมิถุนาเสร็จ ปุ๊บแล้วก็แต่งอีกประมาณ 3-4-5 เดือนก็ยังไม่รู้ว่าแต่งนานแค่ไหนก็คิดว่าน่าจะภายในปีนี้น่าจะได้พาพ่อแม่เข้าไปอยู่แล้ว
งบถือว่าเป็นไปตามที่เราวางไว้ไหมคะหรือว่ามันเริ่มแบบบานปลายบ้างแล้วอะไรเงี้ย
คุณพ่อยังไม่ได้พูดอะไรเรื่องงบนะฮะเพราะว่าเล็กไม่ได้ยุ่งเลยเรื่องงบทำบ้านเนี่ยพ่อจะเป็นคนจัดการเดียวแต่ว่าเล็กก็บอกพ่อว่าคือพ่อจะชอบประหยัดไงแต่เล็กก็จะบอกพ่อว่า
อ่า อื ม
บ้านสร้างทั้งทีอยากสร้างดีๆอะไรที่มันไม่ต้องประหยัดได้ก็ไม่ต้องประหยัดก็ได้แต่เอาดีๆแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแต่ว่าพ่อส่วนใหญ่พ่อจะ save งบมาก
พ่อคุมงบแต่ว่าเราเป็นคนหาเงินใช่ไหม
อ๋อ
พ่อคุมงบเราหาเงินแล้วเราก็จะบอกพ่อว่า ไม่ต้องคุมมากก็ได้อยากให้เล็กอยากให้ บ้านหลังแรกที่สร้างด้วยแล้วก็ครอบครัวอยู่อีกนานด้วยอยากสร้างให้มันดีหน่อย
ตีไว้กี่ล้านดีคะ
เล็กไม่ได้ตีไม่ได้ตีก็ แต่หลักคือเท่าไหร่
50 ล้านถึงไหม
แต่หลักคือ100 ล้านเหรอ
หลักสิบล้านหลักสิบล้าน
50 ล้าน
10เล็กว่า
ไม่
น่าจะถึงถ้ารวมทั้งหมดที่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าที่เราก็ซื้อเองบ้านเราก็สร้างเองตอนนี้ก็
ตอนนี้เกินตอนนี้
ไถนาไป
ตอนนี้ไปกี่ล้านแล้วเล็ก
ตอนนี้ไม่รู้เลยฮะเล็กไม่ทราบเลยว่าตอนนี้ใช้ไปเท่าไหร่แล้ว
ค่ะจะเสร็จประมาณเมื่อไหร่คะปีนี้ทัน
ไม่ ก็น่าจะประมาณ ภายในปีนี้นะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรติดขัดน่าจะเข้าไปอยู่ได้แล้ว
หายเหนื่อยเลยไหมคะบ้านได้บ้านเป็นของตัวเอง
ยังเหนื่อยอยู่ตอนนี้ยังเหนื่อยอยู่ฮะต้องรอบ้านเสร็จถึงจะหายเหนื่อย
ค่ะมีโครงการทำอะไรให้ครอบครัวอีกไหม
เออ ยังฮะโชคดีที่ผู้ชายที่บ้านไม่มีใครแบบบ้ารถเลยเป็นโชคดีของคุณพ่อที่ เล็กก็ไม่บ้ารถพี่ชายเล็กก็ไม่บ้ารถน้องสาวก็ไม่ได้บ้ารถเป็น ไม่มีใครฟุ่มเฟือยเลยฮะก็ ดีใจ
เหมือนแฟนคลับจับตามองอยู่ค่ะ ว่าพอบ้านเล็กเสร็จแล้วจะแบบเรื่องพี่จอยจะแบบว่าเปิดตัวเลยหรือเปล่า
โอ้ยไม่เกี่ยวเลย <laughs> ไม่เกี่ยวเลยฮะก็ ไม่เกี่ยว
แต่เขาจับตามองอยู่เรารู้สึกไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรฮะก็แล้วแต่คนจับตามองไปก็ ความจริงบ้านเล็กก็สร้างให้ครอบครัวไม่ได้สร้างอะไรถ้าเกิดคือคนอาจจะมองว่า
เป็นเรือนหออะไรอย่างเงี้ยอ่า
สร้างเสร็จเป็นเรือนหอไม่ใช่แน่นอนถ้าเกิดเรือนหอสร้างใหม่
อ่าโอ้อีกนานนะเนี่ย
เห็นเราบอกว่าจะแต่งงานตอน 35
ใช่บอกยังไงดูสามแซ่บเหรอ
เออ
แปดอ่ะ
เป็นติ่งเหรอ
คนหนึ่งเขาจะรอไหวไหมเลข35เนี่ย
อะไรนะฮะ
เออผู้หญิงเขาจะรอไหวหรือเปล่า
เรียกว่าผู้หญิงที่เขารักเราเขาไม่สนใจหรอกครับว่าเราจะอายุเท่าไหร่ถ้าเกิดเรารักถ้าเกิดว่าเรารักกันเลยว่าเรียกว่าแต่งตอนไหนก็ได้
เราบอกว่า 35
แก่ๆ ฮะ
ตัวเราบอกว่า35
ใช่ไง
บอกพี่จอยไปยังคะ
ไม่ถึง ไม่เกี่ยวกับพี่จอยไหม ชงมาก
เกิดผู้หญิงอายุเยอะ
นี่สมมุติหรือว่าอะไรฮะสมมุติ ก็นั่นแหละฮะอย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าคนเรามันสองคนสองคนรักกันจริงๆเรียกว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดจะไปสนใจ อายุจะไปสนใจหน้าตาทางสังคมจะไปอะไรเงี้ยเรียกว่า ไม่ใช่อ่ะ
อืม
ตอนนี้เจอคนที่อยากแต่งด้วยหรือยังคะ
ยังนะ
อย่างตอน
สำหรับเราเราคิดว่ามันนานไปไหมเล็กอายุ35อะไร
ไม่นะฮะเรียกว่าสมัยนี้ยุคนี้คนเขาก็แต่งงานกันประมาณนี้ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนพ่อแม่อย่างยุคพ่อแม่เราเขาจะแต่งงานกันเร็วหน่อยแบบ20กว่าๆก็แต่งกันแล้วแต่ว่าเรียกว่าเดี๋ยวนี้ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เรียกว่าควรจะให้ฐานะตัวเองมั่นคงพอที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ก่อนค่อยแต่งดีกว่า
แสดงว่าพี่จอยไม่ใช่คนที่จะแต่งงานด้วย
อย่าง
ฮะ
พี่จอยไม่ใช่คนที่เราอยากแต่งงานด้วย
มันเป็นเรื่องของอนาคตซึ่งเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าใครจะไปแต่งกับใครเราจะไปสนใจเล็กอาจจะไม่ได้แต่งงานก็ได้เพราะว่าจริงๆเล็กเป็นคนที่ไม่ซีเรียสนะเรื่องแต่งงานแต่ว่าอยากมีครอบครัวอยากมีลูก
อย่างตอนที่เรา อย่างตอนที่เราพูดไปในรายการว่าอยากแต่งตอน35พี่จอยได้มีมาถามนอกรอบไหมว่าจะแต่งตอนนั้นจริงเหรออายุเท่านั้นจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี ไม่มีไม่มีครับผม โอ้ยตายแล้ว
แต่ยังไม่เจอคนที่อยากแต่งด้วย
ใช่เรื่องนี้มันยาก เรื่องนี้มันยาก
เพราะอะไรคะเลือกมากหรือติดอะไรตรงไหน
ไม่ได้เลือกมากฮะเรายังไม่เจอเฉยๆอะไรว่าเรื่องแบบนี้ เดี๋ยวมันจะมามันก็มาเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องแฟนเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะมา
แต่ไม่มีแบบฟ้าแลบปุ๊บ
อ๋อไม่มี <laughs> ไม่มีครับ
ล่าสุดตอนปีใหม่ซื้อดอกไม้ให้แม่ของจอยเขา
ครับผม ก็นั่นแหละฮะ
เป็นไงบ้างฮะ
ก็รู้มาฮะว่าแม่ของพี่จอยเขาเป็นคนชอบดอกไม้มากอะไรเงี้ยแล้วก็ ปีใหม่แล้วก็ นัดกันหลายๆคนเข้าไปที่จะเป็นมีปาร์ตี้ในที่บ้านพี่จอยแล้วก็ซื้อของเข้าไปสวัสดีปีใหม่แม่เขาแค่นั้นนะ
วันนี้แจ้ง
เขาเข้าทางประตูฮะเข้าบ้าน
คุณแม่ปลื้มเลยไหมคะพอเห็นเราไป
ก็แม่คุณแม่เขาชอบดอกไม้ไงเราซื้อดอกไม้มาให้เขาเขาชอบ
เอาใจ
ฝากตัวเป็นลูกเขย
แต่ก็ไม่ได้อะไรเลยคิดว่าเวลาที่เราจะซื้อของขวัญอะไร ถ้าเกิดเรารู้ว่าเขาชอบอะไร แล้วเราซื้อแบบนั้นให้เขาจะคงจะมีความสุข
เขาให้พรอะไรเราบ้างเลย
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่ ไม่อะไรนะฮะ
เขาให้พรอะไรเราบ้าง
เขาขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
ดูแลลูกสาวเขาได้ดี
แม่ตัวเองก็ซื้อ <laughs> ซื้อใช่แม่ เราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเราไปบ้าน เราไม่ได้ไปบ่อยๆไงเราไปบ้านแล้วแบบเป็นช่วงปีใหม่พอดีแล้วก็ จริงๆก็คือเป็น เรียกว่ามันก็เป็นหนึ่งในกาลเทศะหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยแหละก็ไปสวัสดีปีใหม่ท่าน
อืม เขาฝากฝังถึงพี่จอยไหมคะแบบว่าเออดูแลฝากดูแลพี่
ไม่มีฮะไม่มีฮะถ้าฝากน่าฝากให้พี่จอยดูแลเล็กมากกว่า
<laughs>
แม่เขางงเรื่องข่าวที่เราจิ้นกับลูกเขา
โอ้ยเล็กไม่ทราบอะฮะเล็กไม่รู้เล็กไม่ได้ขนาดนั้น
เขาไม่ได้ถามถึงความสัมพันธ์อะไร
อ๋อไม่ได้ถาม
เขามีพูดถึงเราไหมว่าแบบเออจริงจริงหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้มีพูดถึงครับ นี่นานๆมาทีถามรุนแรงเนาะคนเนี้ย
เออ
สรุปกับพี่จอยตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม
ครับผมก็ยังเป็นพี่น้องร่วมงานกันปกติครับ